แมว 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 อ่ะ แมว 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 อ่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ อาจารย์จ้า แมว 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 อาจารย์จ้า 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 อย่าลงมาเด้ ไหม อาจารย์จ้า แมว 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 ไหม ไหม กุ๊ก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  อา จับมือแปะ แปะ จับมือแปะ แปะ จับมือแปะ แปะ จิ๊ดจึง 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 อ่ะ จับมือแปะ แปะ จับมือแปะ แปะ ดอยซื่อแต่ ไม่ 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 ไม่เอ้ย ไม่ ตบมือแปะ แปะ ตบมือแปะ แปะ ไม่